ร้องแล้วก็มีการหันมามองเราด้วยนะ ดังตอนเช้าๆเนี่ยปลุกเราตื่นได้เลยอ่ะ ฮะ ร้องสิ อยากได้ยินเสียง โชว์ไว้หน่อย โชว์ เออ อีก เอาอีก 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 เออ นั่นแหละ เอาอีก ไม่กลัวเราเลยอ่ะ บ่นเข้าไป เรียกเพื่อนให้มาหา เอาอีกสิ ร้อง <laughs> ตัวผู้หรือตัวเมียนะ ร้องอีก ร้องอีก <laughs> เอาร้อง <laughs> ร้อง ร้องดังๆดิ ร้องเหมือนปลุกพี่ตอนเช้าให้ตื่นนะ เออ นั่นแหละ เอาอีก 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง ดังกว่านี้อีกหน่อย ดังกว่านี้อีกหน่อย เฮ้ย ไม่ยอมไปไหนจริงๆนะเนี่ย นั่นแหละ เอาอีก บ่นอะไรเนี่ย ถ้าเขาพูดได้เนาะ ขออนุญาตฉันหรือยังก่อนจะถ่ายรูปฉันเนี่ย คงจะว่าอย่างเงี้ยเนาะ เออ จะเอาเขาไปเป็นแบบทั้งทีไม่ขออนุญาตเขาเลย <laughs> เฮ้ย น่ารักดีเหมือนกันแฮะ แล้วตกลง ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปพี่จะไปแล้วนะ พี่ไปแล้วนะ โอเคไหม พี่ไปแล้วยอมแพ้ เฮ้อ ไป พอละ ไป รอเพื่อนเปล่า นัดใครไว้ เพื่อนผิดนัดเหรอ มานั่งบ่นเนี่ยฮะ มายืนบ่นอยู่เนี่ย เพื่อนผิดนัด โห ตัวใหญ่มากๆเลยเนี่ย โห เนี่ยค่ะ ไม่ได้ดึงภาพเลยนะคะ เอาดึงสักหน่อยสิ โห ตัวใหญ่อย่าง เอาอีกเอาอีก ร้องอีก ร้องดิ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ขออีกหน่อยครับเอาหมุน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 โชว์หุ่น เออตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย ขออีกขออีก ไม่เล่นด้วยแล้วค่ะ โหนานมากเลยอ่ะขนาดยืนเฝ้าตั้ง ร้องแล้วก็มีการหันมามองเราด้วยนะ ตกลงพี่ไปแล้วนะโอ้โหยืนเฝ้าตั้ง5 นาที4 นาทีกว่านางไม่ยอมไปไหนเลยนางอยู่อย่างเงี้ย งั้นไปแล้วนะยอมแพ้ ยอมแพ้แล้วนะ <laughs> เนี่ยพอดีมีคนเดินผ่านมาเอ้ยถ้าคนไม่ผ่านก็คงไม่ไปไหนแล้วนะโอเคบ๊ายบาย